ถ้าเราเข้าสังคมเป็นนะเราจะไม่ไปทุกงานที่ถูกชวนครับแต่เราจะไปเฉพาะบางงานที่เราคิดว่ามันสามารถสร้างโอกาสให้เราได้คือถ้าคุณจะไปทุกงานเนี่ยโอเคไปเพื่อความสนุกหรือไปเพราะความบันเทิงมันไม่ได้ผิดอะไรแต่ในวันนี้ถ้าเราต้องการไปเพื่อสร้างโอกาสหรือไปเพื่อต่อยอดหน้าที่การงานของเราเนี่ยมันต้องมี How to อีกว่าคนที่คุณต้องการอยากะเจอไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้างเป็นลูกค้าที่พร้อมจ่ายเงินให้กับคุณเนี่ยเขาชอบไปอยู่ในสังคมไหนคําถามนี้คุณอาจจะต้องถามตัวเองก่อน เพราะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้พัฒนาเว็บไซต์หรือคนออกแบบเว็บไซต์คุณอยากจะได้เจ้าของธุรกิจที่กําลังเริ่มต้นสร้างแบรนด์แต่คุณไปเข้าเทคเข้าบาร์โอเคมันไปได้ไหมไปได้ครับแต่มันสร้างโอกาสไหมมันอาจจะไม่ได้สร้างให้คุณเพราะในบรรยากาศแห่งนั้นทุกคนมีจุดประสงค์เดียวขึ้นมาเพื่อหาความสนุกไม่ได้หาเพื่อมาคุยเรื่องสาระหรือดูธุรกิจฉะนั้นงานที่อาจจะเหมาะกับคุณอาจจะเป็นงานสัมมานาไหมงานประชุมไหมหรืองานที่อัปเดตเกี่ยวกับเทรนด์ในอนาคตหรือเปล่าในหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเข สามารถสร้างโอกาสจากสังคมนั้นได้โอกาสในที่นี้อาจจะเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นจากการจ้างงานโอกาสในเรื่องงารซื้อสินค้าคือถ้าคุณรู้จากงานที่เราไปแล้วเกิดโอกาสเนี่ยมันจะทําให้คุณไปถูกงานครับและที่แห่งน,นั้นก็จะผลิตโอกาสให้คุณผลิตงานให้คุณผลิตรายได้ให้กับคุณอย่างแน่นอน